Past continuous tense คืออะไรคะ ประธานบวกด้วย was กับหรือ were นะคะ was หรือ were แล้วบวกด้วย verb ing อ่ะ นี่ลืมหรือเปล่าการเติม ing ทำยังไงลืมไหมกิริยาทั่วไปเติมได้เลยใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วย e อ่ะ สมมติครูให้คำว่า write ลงท้ายด้วย e หนูตัด e ทิ้งแล้วถึงจะเติม ing นะ อย่างนี้นะคะ ข้างหน้าเป็นสระหนึ่งตัว สมมติครูให้คำว่า sit ข้างหน้าสระหนึ่งตัวหนูเบิ้ลตัวท้ายก่อนหนึ่งครั้งแล้วเติม ing อันนี้คือหลักการเติม ing อย่าลืม was กับ were นะคะ I เราส่วนใหญ่จะผิด I I ใช้ was เสมอ ตัวเดียวพิเศษพหูพจน์ใช้ were เอกพจน์ใช้ was แต่ I ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวพิเศษสุดๆ ใช้ was นี่เรามาดู 10 ข้อกัน 10 ข้อเขาบอกแล้วให้ใช้แค่ past continuous tense ยังไม่ผสม ยังไม่ใช้สูตรผสมเหมือนอันเมื่อกี้นะคะ ก็บอกว่า at 8 o'clock last night he his homework นะคะ ตอน 8 โมงเมื่อคืนน่ะเขากำลังทำการบ้านอยู่นะคะนี่ he ใช้ was หรือ were was หรือ were
Was ครับ
เก่งมาก ใช้ was นะคะ he was doing ใส่เข้าไปได้เลย he was doing his homework ข้อ 2 นะคะถึงข้อสอบกัน ข้อ 2 บอกว่า เด็กผู้ชายวาดรูปแมวเหมียว เด็กผู้ชายหนึ่งคน was หรือ were
Were ครับ
Was ทำไมเป็นผู้ชายคนเดียวใช่ไหมคะ เอกพจน์นะ หนูจะต้องเป็น was draw นะคะ หนูเติม ing ได้เลย drawing The boy was drawing a cat นะคะ เด็กผู้ชายกำลังวาดรูปแมว ข้อ 9อ่ะ เราเอา when ไว้ตรงกลาง เพราะฉะนั้นข้างหน้าต้องเป็น past con นะคะ ก็จะเป็น it was raining when I open open ไม่มีกริยาสามช่องหนูเติม ed เข้าไปเลยนะคะ มันฝนมันกำลังตกเมื่อฉันเปิดประตู ข้อสุดท้ายแล้วของเรื่องนี้นะคะ while อยู่ตรงกลาง He hear the loud bang bang เหมือนแบบว่าเสียงดังปั้งอะไรอย่างนี้นะคะ แบบปั้ง He chat to his friend เหมือนกำลังแชทกันอยู่พิมพ์กับเพื่อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น while อยู่ตรงกลางข้างหลัง while ต้องเป็น past con ข้างหน้าเป็น past sim He hear นะคะ ได้ยินเปลี่ยน hear มีกริยาสามช่องเปลี่ยนเป็น heard นะคะ hear heard heard He heard the loud bang while he was chat หนูทำไงข้างหน้าเป็นสระหนึ่งตัวเบิ้ลตัวท้ายแล้วเติม ing เข้าไป พอหน้าที่ 9 จบ เรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ when กับ while มันค่อนข้างจะสับสนนิดนึง จริงๆ มันไม่ได้ใช้ยากแต่มันงง เพราะมันจะสลับไปสลับมาอย่างนี้ ฝึกทำให้คล่องทำได้แน่นอน when while ไม่ยากจำสูตรให้แม่นนะคะ สูตรหลัง when เป็น past simple นะคะ comma past continuous tense หลัง while เป็น past con comma past sim หนูจำง่ายๆ เหมือนมันสลับที่กัน นี่ past sim มาก่อนนะแล้ว past con ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็ past con ก่อนแล้ว past sim ไปอยู่ข้างหลัง เหมือนสลับที่กันเลยแค่นั้น โอเค เรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู chapter ต่อไปนะคะ